ຝົນມາແລ້ວພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ເຂົ້າທີ່ເຮົາກ່ຽວໄວ້ເມື່ອວານນີ້ ສອງໄຮ່ <laughs> ຢູ່ຫົວນາພຸ້ນພີ່ນ້ອງ ມື້ນີ້ບໍ່ໄດ້ລົງກ່ຽວເນາະ ຍ້ອນວ່າ ອ່າ ຖ້າຮັບມືພາຍຸຢູ່ ແຕ່ມັນກໍມາອີ່ຫຼີເນາະພີ່ນ້ອງ ເທິງເຮືອນຢູ່ນີ້
มาแต่เอากับเกี่ยวได้นี่เนาะ ผักเนาะ เนาะ
ຫຼັງຈາກຝົນຕົກຫຼາຍມື້ຫຼາຍວັນເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ເຂົ້າເຮົາກໍແຊ່ນ້ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ເບິ່ງຕິ ເຂົ້າທີ່ເຮົາບໍ່ທັນອັນນີ້ ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາມັດແລ້ວເອົາຂຶ້ນຕາກໄວ້ເນາະ
จักมือว่าเฮาบ่ได้เกี่ยวเขาบ่ได้ลง
ຕາກ ผ้າໄວ້ ມັດໃສ່ກັນ ກ່ຽວຕັ້ງແຕ່ມື້ນະ ສາມ ມື້
ไปดีพี่น้อง
ສາມມື້ທີ່ຜ່ານມາ
มัดข้าวน้ำท่วม
ເຂົ້າຈຸ່ມນ້ຳ ນ້ອງອ້ອນສະບາຍດີ
สบายดี
ມັດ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  ດຽວອ້າຍຊິນັ່ງເບິ່ງ
เออเออนั่งเบิ่งก็ได้คะแนนบ่แดด
<laughs> ບັກອ້ອນຄືໃຈດີແທ້ວະ ເອີ ນັ່ງເບິ່ງກໍໄດ້ອັນວ່າ
เขาหูนิสัยเฮ้ยเขากับป้า
ໂອ້ຍ บ๊อบบี้เฮ็ดจั่งซี้เด้อ
เขากับป้า เขากับป้าให้นั่งต่อ
มื้อนี้กำลังลุกแต่นอน นอนม่วนนอนดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีเด้อ
ฝนตกเนาะ
ลงก่อนหมู่ก่อน
วิย้านเขาบ่รู้ว่าลงก่อนหมู่
ลงที่รังแต่ก็ยังบ่ได้มาเจ้าฮะ
เขาบ่ทันได้มัด จักหน่อยเขาจั่งสิมัด ถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งก่อนติข้าวแช่น้ำนี่ สามมื้อเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามันก็ตกเป็นหย่อนๆ
นี่แหละคนดูเขาเห็ดนะ เกือบเกือบบ่ได้มาช่องให้หันขั้นบ่ได้มาช่องให้เต่า
ส่ำสิเก็บเนาะ เบิ่งติพี่น้องพู้ สิออกหน่อเด้อเนาะ ออกหน่อแล้วมั้งนี่ มื้อ
เอาคนไปใบหันก่อนอันมาละไปยุ่มตากช่วยกัน
ปีไปไส ปีออกมื้อหน้าบ่
เอาออกคนน่ะ
ปีใหม่ก็คุณจะออกมื้อหน้าพู้พี่น้อง
เนาะ
หน้าเรานี่สองไร่เด้อ
อยู่กลาง
เราสิอันนี้
ยุ่มยุ่มใช่กันเนาะ
ก็ยุ่มๆใส่กันให้ได้เป็นเท่าใดคน พู้ ยังบ่บี
คันคันบ่ได้เอาให้นี่หัน จังลงมาคันได้เอาให้นี่ทาง
อ๋อ ก็ท่ามันแล้วพู้นแหละ ก็แต่ท่ามันแล้วแล้วค่อยจั่งลงมา
เดี๋ยวให้ใหญ่จังว่ายังน้อยหนึ่งแล้วเพิ่นจังไหนเต่าลงมาให้นะ
บ่เกี่ยวกันนะสะโดจะบ่ได้บอกข้อยว่าจะสิลง
มาเกี่ยวกับลูกบอก
สิว่าอีโด มึงหาก็ลงเทื่อเดียว
พ่อแม่ก็เอิ้นบากบากอยู่ลูกแต่ว่านอนมากินข้าวลงมาก็บ่ได้อิหยังนะ
อืม มัดมัดมัดจะสิจมหลายบ่บีเอ้ย สำนี้ก็สิจม
บ่ได้จมหรอกว่าซื่อ
ลืมเอาขาตั้งกล้องมานำเนาะพี่น้องก็จะตั้งไว้ โอ้ลืม เอิ้นอีหน่อยเอามา น้อย น้อย เอาขาตั้งกล้องมาให้นะ อยู่ในอันนะฮะ <laughs> เดี๋ยวบ่าวสุขมัดซอยกันก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวขาตั้งกล้องมาจังสิตั้ง เอามา
ลงมามามัดเขาบ่เอาตอออกมาอาจังได คิดจังได คิดจังได
เขามันน้อยเดียวบ่ได้ถ่ายเครื่องบ่ได้หยังซับพี่น้องอะ
อยากรับสารบัญอะไรเขาเนี่ย
นับเบิ่งบ่บี
อืมกูได้หก
หักเว้ยมัดเนี่ย
ฮะ
จากมัด
แม่เอ้ยลูกเฮ็ดเวียกนั่นบ่ได้เห็นเด้บ่บีรับอิหยังซะตัวนะ
ไปใช้ตัว
ลูกจานเล็บนะมือหัก
กินบ่เป็นดอกพิซซ่า
กินแต่เป็นแจ่วสุกี้
แต่ข่อยยังมัดบ่เป็นเลย
โอ้มันสิยากหยังอันมัดอันเดียวหั่นแหละ
เข้ามัด
หาบเดียว
หาบเดียว
อันสอนมาแหน่ออน สอนบักอันนะ วิธีมัดนะ
หือ
ยิ้มชั่วมารอบเดียวบ่
หอบเดียว
เอาสองคันมัดเขาหน่อย
แล้วแต่จะร้อง โอ้ยกับมัดซ้ำกันหั่นแหละมัดหอบเดียวหั่นแหละ ก็อยู่คือกัน อยู่บ่บีเอาซ้ำหั่นได้อ่อน สิมัดใหญ่หลายมันสิบ่แห้ง
มัดแต่ก็จุ่มนะจุ่มน้ำ
อืม ให้กูคนบ่นี่ กูว่ากูมัดดีกว่ามันจังไหว
สบายดี
นี่ละเนาะพี่น้องที่เฮาอัน ที่มันก็แห้งอยู่ดอกมันอันนี้คือเก่า ขนาดมันเสด็จ
เฮ็ดได้อ่อน
สู งะออกโลดมันสิเหี้ยคือเก่านะตกคือเก่านะ ตากไว้จังซี่เนาะพี่น้องที่เฮามัดแล้วเนาะเฮาก็คนมาตากไว้คันหัวเอา
ลมมากก็ตกคือเก่าพุ่นนะ
มันตกแล้วอ่อนเอาดีๆเพื่อเฮาสิได้กู้ไปเท่าใดมื้อ
ลมมามันก็ตก
เอ๊ะจะสิเฮ็ดมักง่ายนะ ตีออกโลด เอ้อ
เนาะ นี่นี่
แล้วเฮาก็มาเก็บเก็บ
ไป ขนมา
ดีห้อยไว้จังซี่แหละพี่น้องซ้ำตากเครื่องเนาะ ยังหลายอยู่เฮาสิคนแล้วก็เอาเอามาห้อยไว้ นี่ให้มันเบิดเนาะให้นี่แล้วก็ยังอีกให้หนึ่งเนาะ เครื่องให้นะ เฮาบ่ทันได้มัดเบื้องนะ ໂອ້ຍ ແມ່ຕໍ່ຊື່ໆ ໄປໂລดมันสิเป็นหยัง
มีต่อได้เลยนี่
มีต่ออยู่ไสอีกออน หืม
เออมึงเอาพี่หน่อย
โตคุ้มบ่
อือ
บ่มี โอ้ย
เขาไปเบิ้งแต่จ้า
สิเข้าไปเฮ็ดหยังล่ะ
แน่
มันสิมีอีไสต่อ แน่
ลองเลย
<laughs> มึงลองตบกกหูมันโดดเชื่อกูนี่อ่อนเอ้ย เอาแม่
ปลาลายไหม จะปลุกบ่คอ
มีสวปลาแถวนี้ เดี๋ยวเราอ่านคนซอยกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝ่าย่านมันแดดออกมามื้อนี้ จักสิแดดบ่แดดเนาะ มืดๆคือเก่า อันแดดมื้อนี้ไคอยู่ดอกมื้อหน้าพอได้เกี่ยวอีก คนไปอันเฮา ตั้งกล้องไว้ก่อน แล้วก็คนซอยกันพี่น้อง
บ่อยู่ดอก
โอ้ยดีแต่คนหลายพี่น้องเอ้ยซอยกัน ก็สิบ่เมื่อยปานใด ย่างไปย่างมาตกคุ้มตัวนี้ขาหักเอาอีกแล้ว
วันวันว่างกับดัก
คุ้ม คุ้มกบ
จะมาตากหลายๆกันคนเบิดเนาะย่างเบิดบ่แท้
วัดติดวัดแดง
ว่ามัดเขามันน้อยเดียวป่ะจ๊ะ
แล้วเนี่ยเรื่องอ่ะเด้อบอกแต่ว่าสลาดแล้วคนจะมีเรื่องอ่ะ
และนี่ก็คืออันเขาให้หนึ่งหนึ่งให้ของพวกเราเนาะ ที่เฮากุเบิ่งติ ตากและดีแล้วนะก็เด้อ <laughs> ซ้ำร้านซักรีดแต่นี่เสื้อผ้า ลมได้ยินแห้งหมดจัก ยังอีกหนึ่งไห้ พี่น้องบาทนี้ให้นั้นเนาะให้นั้นสิมัดน้อยๆแล้วก็พึ่งพึ่งเอา โอ้ หอนเลย มัดแล้วว่าของเจ้าฮะ
สิไปมัดแหน่สิหาป้อนอาหารเกี่ยวขึ้นเต็มเขียนนะ
มื้อนี้บ่ส่งสิแดดเนาะฟังเบิ่งมื้ออื่นอีก
ตกบ่ เก้านี่เนาะจำเป็นแน่นี่
มันก็ให้แน่เฮามัดแล้วนะ
เออมันก็กดขึ้นซื่อๆเนาะ
มัดน้อยๆเอา
มัดข้างไว้เอา
น้อยกว่านี้
เนาะอีกกว่านี้แล้วเหรอบ้านถ้ามันกะฮะ
แบ่งครึ่งเลย อ่อนอ่อนอย่าเปิดเพลงติอ่อนอย่าเปิดเพลงติเห็นสิติดลิขสิทธิ์
ห่วยประวัติศาสตร์
ถ่ายอยู่นี่เด้
มาซอยกันพ่อพี่น้องเลย
อ่ามัด
มามัดซอยหน่อยพี่น้อง
ซื้อข้าวก็ซื้อแพงๆมันเป็นหยังยังบ่โดสิบสามพันเนาะ
เนาะเป็นเจ้าหน้านี่
ซื้อโลแพงๆเลยเนาะบ่ปี
เจ้าหน้าแพงๆแน่
บัดบัดซื้อเขาซื้อราคาแพงบัดเขาไปขายให้เจ้าเป็นได้จ้ะเขาก็ขายแพงคิดว่าเราแพงอี
แห้งก็แพ้
ไปไปลงลงลงสู้ลง
ต้มมันเฮ็ดเมื่อย
มัดน้ำกันนี่
เนาะ
แป๊บเดียวก็แล้วหรอกตัวนี้นี่
เอาขุดยา
งานบ่มีคนซื้อ
เอาคืนไปมันแดดผมมีสายแขนยาวบ่ได้ลงมาคนละมัดคนละมัดห้ามเหยียบต่อเฟืองเด้อขังต่อเฟืองไว้ตัวนี้
ได้ยินบ่ห้ามเหยียบต่อเฟือง
แล้วไปขี้ดิน
เหยียบแต่ขี้ดิน
เอาปั้นปั้นต่อกันค่ะปั้นผูกพ่อ
ปันต่อกันหกคนเนาะพี่น้องรวมถึงบ่าวตูเปีย
เอาดีๆเด้อนี่น้อยอย่าเอามัดใจเอามัดไปน้อย
ถ่ายลง TikTok เนี่ยมันยังสู้ <laughs> ไอ้แอบแซ่นะนี่ก็แทบยืนบ่ไหวเอียงเข่าสุดลงพื้นก็ได้ <laughs> ยืนอยู่บ่ไหว
มาสุดท้ายแล้วที่ออกไปสูบน้ำประปา
บักน้อยๆเอาให้บักซุกกับบักอ่อน
โอ้คนน่ะซาวมัดก็แล้วเลยนี่หั่น
มันมัดน้อยมันบ่ได้ได้ได้ผู้เฒ่ามัดนี่มันกลายแต่เฒ่ามัดนี่เนาะไอ้บ้าน
หอนหันเลย
ขึ้นไปเอาตอกไว้อ่อน
มันพออยู่ดอก
เพาะอยู่ดอก
แล้วมาพ่ออ่อนสิขึ้นเบาเองปะ
บ้า
ไปบอสขึ้นไปเอามึง
เพาะอยู่ดอกมัดโลดมัดโลดเพาะอยู่
มันพออยู่ดอก
ไปอ่อนคันเฮ็ดจังซี่เพราะเอาคันหักครึ่งเพราะเอาเสือ
โอ้ยเพาะอยู่ดอกบ๊อบเอ้ย
คันห้าเครื่องเหรอพ่อ
มันบ่ถึง
มึงลงมาที่นี่หามาหามัดได้ได้แต่บ่จักเนาะ
ร้อยมัด สองร้อยมัดดอก
จ้างก็บ่พ่อ
เอาเอาจักพัดเอา
เออ
ไปกว่าน้ำมึงเก้าพันอ่อนจะได้ก็บ่พ่อมึงจ่ายวะ
หักครึ่งบ่ตอบ
เออ จะสิได้ไว้แล้วกันพอ
มึงจ่ายเก้าพันนะ
เออเอาเอาใส่เอาไว้
โอ้มันเพาะอยู่แล้วมันเพาะอยู่แล้ว
มันทงเลยบ่พ่อนะวะ
เพิ่นน่ะสิฟันกับข่อยเออไป
เออไป
กูว่าเพาะบ่
เอาไว้เจ้าไว้เจ้าไอ้ชุกเอาเอา
พันก็
เออเอาเอาเพาะกูว่าเพาะ
ก็ค่อย เออก่อนก็ว่าพ่อเอา
เอาเอาพ่อ
เอออีว่าแป๊บซี่เดี๋ยวเด้อขึ้นเมื่อนี่
จ่ายให้ดีเลยคันบ่จ่ายตัวผู้แบบสี่สอง
เออ เออ
เออ
ขวด
เฮ็ดจะได้ก็ได้ให้มันพ่อเนาะ
บ่แล้วเฮ้ยห่วยกูพี่บาปไปหักเครื่องมัน
เออ
นี่นี่ให้เฮ็ดมันใหญ่ได้อเฮ้ย
กันเด้อ
ห่วยนี่แหละซ้ำนี่แหละเฮ้ย
บ่ไล่อ่อนทำไว้แนวนั้น
<laughs> มันใหญ่โพดนอน
เออบ่ได้ดอกมึง
แรงสอง
แต่เอาซะ
เบิ่งนั่นติหมู่ฮะ
ห่วย
เออเอา
แดงเครื่องมัดละกัน
โอ้ยน้ำบักได้น้อยเนี่ยบักได้หลายมันเอ้ยไปจักสิบ่พอ
น้อยๆมันใหญ่โพดนะมึงค่ะมันสิค้างบ่ไรละฮะ
เออนะนี่นะเออเดี๋ยวต้องมาเฮ็ดใหม่ค่ะ
เออ
เออ
ข้างบ่อยู่
โตโยดแน่
เอาไว้ข้างหน้านะ
อันละกรรมเด้ออ่อนเด้อไผมัดใหญ่นี่ผิดคำสัญญา
บ่ฮักบ่ตอบนี่
บ่จ่ายบ่ฮะ
ไปสิหามึงก็เอาสองมัดอะ
แล้วแต่ไผอยากเฮ็ดให้มันเดือหลายก็แล้ว
เอาลงซอยกันก่อนพี่น้อง ถ่ายมุมไกลละ
สาวพันเด้อสาวพันเด้อ
ฮักยังไผหวีบากไปฮัก
ฮะ
โดดนะคนละสิบพันเอาว่าไป
พัดได้ดีบ่
มัดละกรรมไหนนี่
เออ
เออ
หันอ่อนมึงเฮ็ดใหญ่ละหัน
บ่มันก็ซ้ำนี่แหละ
บ่
เอาไหมสาวขอ
บ่บ่
บ่ได้
ขอโทษตัวนี้เนาะมัดนี่บ่เอาเนาะ
บ่เอามึงไปเฮ็ดแล้วนะมึงมึงข้างบ่ได้เดี๋ยวมึงมางขึ้นโดดอ่อน
เออน้ำบ่อยู่นะออน แต่มาปลูกพืชในพวกเจ้า
แน่ มึงมางขึ้นโดดเฮ็ดจะได้มันก็ข้างบ่ได้เทียบปัจจัยต่อเพื่อน
พอกำค่อยๆเอาไปอีนี่เลยมันพ่อนะเนาะสิพัดหมูจังซ่าเนาะเออเอา
มึงก็มาซื้อขาคนละสี่พันพวกมึงเศร้าพัน
อันนั้นเนาะอ่อนเนาะ
ยักก็ ฮะ
ซ้ำหันเนาะ
เอาโดดนะ
เศร้าพันสองคนสู้ฮะ
มุเจ้ากับสาวพันคือกัน
เออกูก็เศร้าพันสองคนก็อีบอบ
อืมเอาโดดนะป้างแน่หมออนไปซับต่อออก
เออแต่แต่มันโดดนะอยากเฮ็ดจะได้ก็เฮ็ดโดด
เอาหมอนี่เฮ้ย
อะไรเนี่ยเราชนะเนาะ
นะ
เออ
เอาเอาเอา
เด็ดเอาเลย
แม่นความมันอ่อนเนาะ
นี่นี่อารามัดเนาะ
มันฉลาดเนี่ยใดมันชนะเอา
นี่ กายมาบ่พอบัดนี้เดี๋ยวว่าไอ้น้อยสิตัด
เอาเขาบอกน้อยไปซับน้ำอีกนี่นี่เอาเขาบอกน้อยไปซับน้ำอีกนี่
เออเอาเอาเอา มึงเจ้าสระเนาะเอาว่าตัดดิ
บอบมัดไว้ไว้บอบให้มันเบิดได้ไว้
เอามัดเลยนะกูจะไปบอกได้ว่าว่านี่ขั้นขั้นมัดเส้นหนึ่งเส้นหนึ่งโลดแต่มันบ่พอ
แน่จะชิวเอานะ
เออ
เออสะฟันโดด
เอาโดดเอาโดดเอาโดด
ถึงเมื่อกินแป๊บซี่เนาะอ่อนเนาะ
เออกินกับสี่แล้วเนาะค่ะ
เอาโดดนะ
มันซับมันกับบ่พอนะเชื่อกูขั้นมัดแล้วกับ
เอาอีเดียวก็ย่านะพ่อนึกว่าพ่อก็เศร้าพันนะ
เออ
พนันกันไว้เดียว
โอ้โง่โง่โง่สิได้ไปหาอีบ๊อบมึง
งูปลา
เออไปเด้อไปเด้อวะไปเด้อไปเด้อ
ไปละฮะ
เด้เด้เด้
ไปเด้อโดไปหามึงแล้ว
งูอันนี้แหละกูคิดว่าปีนะตอน
และตอนนี้เฮาก็แล้วแล้วเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> เฮาพนันกันว่าคันตอกบ่พอสิเสียเงิน สิบพันเนาะแต่ว่าเป็นจะได้ออน
เอาสนะ
<laughs> ต่อกันพอเนาะออนเนาะ
ดอกเรือพี่น้อง
<laughs>
นี่ทำจริงกันยังมาซ้ำซะอัง
ได้กินเป๊ปซี่เลยเนาะ
เออ
มัดน้อยๆนี่ตัวนี้เอาขึ้นมานะฮะมันจมน้ำฮะ
นี่วะ
เออเออแล้วเราบ่เบิดแล้วเนาะแล้วยังอีกพอหนึ่งเรียบร้อยเนาะพี่น้องให้นี่กูมัดไว้มัดไว้เลยเนาะเพราะว่าถ้ามัดหน่อยมันกันแห้งคือกันเนาะพี่น้อง
ปกครองคนแพ้
ໄປຮຽບຮ້ອຍແລ້ວບັດນີ້ຂຶ້ນ ຂຶ້ນອ້ອນຂຶ້ນ
หาสลองเนาะ
ຫາສະຫຼອງນັ່ງກິນເປັບຊີເຮົາ
ร้องด่านตับเนาะ
ນີ້ໝ່ອງນີ້ໄຜບໍ່ມັດນີ້
ของอ่อนหั่นแหละ
ມາມັດແດ່
หาบอกไป
มืออ่อน ตัวนี้จับเก็บมาบางอย่าง
ຮຽບຮ້ອຍ
นี่
ສ່ວນນັ້ນກໍຕາກຢູ່ຄະນະພຸ້ນເນາະ ເອີ ຢູ່ ຢູ່ຫ້າຫົວ
ไว้เสียคือเพิ่น บัดย่ามคนสิคนจะไหนดีบัดย่ามพ่นหั่นนะ
อิหยัง
ท่านมาจัง
ห้วยก็ทุบเข่าบาทเดียวเลยแล้วปุ๊บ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 
นี่เขามึงมาจมเบิด
ไปจัดการเบิ่งอ่อนเก็บงานเบิ่ง
เก็บงานทื่อได้ต่อ
มึงมาเก็บแม่
โอ้ต่อย่างเป็นสิบเซน
อืม
เอาแก่แม่อันแก่มัดไหมไหมฮะ ที่แหงโอ้แนวนี้ถ้าหมดไปหอย มัดใหญ่แล้วก็หอย
โอ้หิวไฟใหม่
ของอ่อน
บ้า อ่อนอีบ่ว่ามัดหน่อยมันก็ใส่โดดมัด
<laughs> นี่เนาะคือว่าบีเพิ่นโกงตัวนี้เนาะเพิ่นเนี่ยที่เพิ่นอยากให้ตอกเวิร์ดไว้เนาะเพิ่นมัดของเพิ่น <laughs> สองเส้นเนาะอ่อนก็ขึ้นเนาะใส่ว่าดิ <laughs> ฝ่ายอยากให้ตอกเรือก็ฝ่ายอยากให้ตอกเวิร์ด <laughs> บักใหญ่
แกมามัดใหม่
ที่มัดไม่ยังว่าตาข้างมองดีๆก็เพราะอะไร
ข้างมองดีๆก็มาข้างเทิงสิ
นี่ จะได้ของชนะจังเลยนะ
นะ
ปินหมากมันลงลุ่มเออ
อ่ะอ่อนปีนลงลุม
ปินหมากมันลงลุ่มเอาหม่องนั้นน่ะที่เอาหม่องกกเขาหลายๆมึงก็เอาเฮ็ดให้มันเบิ่งในอัน
นี่เออ
เออเอาหัวอันสั้นเมืองนี่เออ เออจังสิน้ำหนักมันจังสิอยู่ เออ
เรียบร้อย ไปไปเมื่อมา
แปลงเบิดชุ่มนี้หิเมื่อ
ไปเมื่อเมื่อ
แม่งยังอีกแล้วก็จะเป็นมีจากงามเลย
เด็กยังอีกอยู่ฮะ
วิทย์แปลงมันดีๆบ่เทิงอยู่นี่
นี่
อันนี้มัดตัวนั้นนำอัน
นี่
นี่นี่นี่มัดตัวนี้
ไป
ไปไป
มันสิบ่แห้ง
ขึ้นเฮา มัดมัดแล้วก็ขึ้นไป เรียบร้อยแล้ว อีโดมันหอดเทือนอีโด
หมดเบียร์เขา
นี่ โคตร
ฮ่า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 หัวเลยที่เอาแบบอ้วว่าสะใจ ยังอีกขวดหนึ่งว่าบี อีกขวดหนึ่ง
โมแม่นโมหยิบไปผัก
เป๊ปซี่เจ้า
มันต้องไปถือใหม่เนาะ
เออ
เออเอามาแม่
ไม่กับแบบซี่คือกันหมอนี่ขวดที่พันคือกัน
จะได้พนันน้ำข่อย
เออได้บอลบ่ยุติธรรมมันต้อง
<laughs> ได้กินเป๊ปซี่พี่เนาะมื้อนี้เนาะพี่น้อง
ทำไมใส่ใส่นี่
มาหาอีเต้นเสียมาที่ใส่ก่อนให้เดือนสิขายของ
นี่นะ
น่ะ
มึงก็ไปซื้อไว้แต่บอก
เอาขอไปซื้อตัวปี
ยังอีกขวดหนึ่งได้ยังอีกขวดหนึ่ง
มึงก็บ่บอก
เดี๋ยวว่าจะนายตะพบไหนเด้อ กูห้ามไปตัดอาหารนะครับกูอยากกูติดโคเออยันเขาติดโควิดนะ